สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดูหัว Piezo Tip นะคะของแบรนด์ ดี ที อี ประเทศจีนค่ะ หัว Piezo Tip นะคะของแบรนด์ ดี ที อี นะคะจะเป็นแบรนด์คู่กับ Woodpecker ค่ะ แบรนด์ ดี ที อี นะคะ กับแบรนด์ Woodpecker นะคะ ผลิตจากโรงงานเดียวกัน แบรนด์ ดี ที อี นะคะจะเป็นรุ่นที่ compatible กับเครื่อง Satelec กับ เอ็น เอส เค ส่วนแบรนด์ Woodpecker นะคะจะ compatible กับ อี เอ็ม เอส ค่ะ ถ้าจะสังเกตนะคะดูจาก packing นะคะโลโก้จะเป็นสีน้ำเงินคือ compatible กับ Satelec กับ เอ็น เอส เค นะคะ ก็คือ ดี ที อี นะคะ ส่วนโลโก้สีแดงนะคะ จะเป็น compatible กับ อี เอ็ม เอส ความต่างนะคะอยู่ที่ล็อกของมันนะคะ หัวทิปเนี่ยจะเหมือนกัน ถ้าเป็น ดี ที อี นะคะ ซึ่งใช้กับ Satelec Type นะคะ จะมีสอง สองบากนะคะ คือมีด้านแบนที่เป็น slot lock เนี่ย สอง สองตำแหน่งนะคะ ถ้าเป็น อี เอ็ม เอส นะคะ จะมีรอยบากนะตรงแบนที่เป็น slot lock เนี่ย โดยรอบสี่ตำแหน่ง ส่วนรหัสนะคะ เบอร์เดียวกันจะเป็น shape เดียวกันนะคะ อย่างนี้เบอร์สี่นะคะ ถ้าเป็น จี สี่ นะคะ ก็คือโลโก้เป็น Woodpecker นะคะ นก ถ้าเป็น ดี ที อี นะคะ ซึ่ง compatible กับ Satelec นะคะ จะเป็น จี ดี สี่ นะคะ ถ้ามี D แทรกก็คือ Satelec นะคะ ดี ที อี ก็เป็นโลโก้ ดี ที อี นะคะ ใช้สลับกันไม่ได้นะคะ เครื่องรุ่นไหนต้องใช้รุ่นนั้นนะคะ สองบากใช้สองบาก สี่บากใช้สี่บาก ที่ packaging นะคะ จะมีของแท้นะคะ จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็เบอร์อยู่ตรงนี้นะคะนะคะ นอกจากนี้นะคะ หัว tip piezo นะคะ ก็จะมีแบ่งกลุ่มตามความต้องการในการใช้งาน คือเป็น scaler นะคะ ก็จะมี supragingival แล้วก็ subgingival scaler นะคะ แล้วก็มีหัว implant อันนี้นะคะเราเริ่มจาก supragingival scaler นะคะ ซึ่งเป็น most common แล้วก็ใช้บ่อยที่สุดนะคะ มีสี่เบอร์ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียงไปเลยค่ะ เริ่มจาก most common สี่เบอร์แรกนะคะ supragingival scaler นะคะ คือเบอร์หนึ่งนะคะ มันจะเป็นรหัส จี หนึ่ง นะคะ จี หนึ่ง นะคะ ถ้าเป็น ดี ที อี ก็เป็น จี ดี หนึ่ง นะคะ คือหัวเดียวกัน อันนี้ก็จะใช้บ่อยสุดนะคะ คือปลายเล็ก แบนนะคะเล็กแบน บางนะคะก็จะสเกลง่าย อันนี้นะคะ จี หนึ่ง ต่อไปนะคะตัวขวาคือ จี สอง นะคะ จี สอง จะมีความยาวความโค้งนะคะ angle เหมือน จี หนึ่ง นะคะ บางเท่ากันนะคะแต่ว่าทิปแบนนะคะ ทิปแบนปลายตัด อันนี้ก็จะเหมาะกับแคลคูลัสที่แบบเป็นแผงๆเยอะๆนะคะมันก็จะกระเทาะออกมาง่ายเพราะว่าหัวทิปเป็น ปลายตัดใหญ่กว้าง ต่อไปนะคะตัวนี้นะคะคือ จี สาม นะคะจะเห็นว่า จี สาม ยาวนะคะ ช่วงโค้งเหมือนกันนะคะแต่ยาวกว่า จี หนึ่ง นะคะ ปลายทิปก็จะ ขนาดเดียวกันนะคะแต่ยาวกว่า ต่อไปนะคะอันนี้เป็น จี สี่ นะคะเบอร์นี้เบอร์ขวานะคะ จี สี่ ก็จะ มีความหนาของปลายทิปนะคะ ตลอดแนวกว่า จี หนึ่ง เล็กน้อยนะคะ หนาหนากว่ากันนิดนึงนะคะ ส่วนปลายทิปใหญ่เท่ากันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นอีกสามเบอร์นะคะของ Supra Gingival Scaling นะคะ ก็คือ จี ห้า จี หก นะคะแล้วก็ จี สิบสอง ทางขวานะคะคือ จี ห้า นะคะ ทางซ้ายคือ จี สี่ นะคะถ้าเทียบกัน ก็จะโค้งใกล้กันนะคะแต่ว่า ตรงเบรดด้านนี้ของ จี สี่ มันจะ flat นะคะ อันนี้ก็จะโค้งมนนิดนึงนะคะ ใกล้เคียงนะคะบางใกล้เคียงกัน slope ตีโค้งก็จะตีวงลึกลงมากว่ากันนิดนึงนะคะนี้ จี ห้า นะคะ ต่อไปนะคะทางด้านขวานะคะเป็น จี หก นะคะ จี หก ก็คือ flat end นะคะ แบนกว้าง ก็จะมีลักษณะคล้ายกับ จี สอง นะคะแต่ จี สอง เล็กกว่าสั้นกว่านะคะ จี หก จะยาวกว่า กว้างกว่ากันนิดนึง ต่อไปนะคะจะเป็น จี สิบสอง นะคะ ก็คือแบนนะคะแล้วก็ round end นะคะคือโค้งไม่ไม่ใช่ flat end นะคะ อันนี้คือ จี สิบสอง ทางด้านซ้ายคือเบอร์ จี สอง นะคะ ถ้าเทียบกันก็จะมีความยาวใกล้เคียงกันนะคะแต่ว่า โค้งแคบกว่านะคะแล้วก็ปลายมนนะคะคราวนี้ถ้าเป็นแบรนด์ ดี ที อี ก็จะเป็น จี ดี นะคะรหัสเริ่มต้น จี ดี แล้วก็ต่อด้วยเบอร์เดียวกันนะคะ ถ้าเป็นแบรนด์ Woodpecker นะคะก็จะไม่มีตัว D นะคะก็คือ G แล้วก็ต่อด้วยเบอร์ สรุปนะคะ หัว Piezo Tip นะคะ สำหรับ งาน Scaling นะคะ ชนิด Supra Gingival Scaling นะคะ มีเบอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ สิบสอง นะคะ รหัสถ้าเป็น Satelec Type นะคะ ก็คือ ดี ที อี นะคะ โลโก้สีน้ำเงิน ก็จะเป็น Type เดียวกับ เอ็น เอส เค ด้วยนะคะ อันนี้รหัสก็จะเป็น จี ดี แล้วก็ต่อด้วยเบอร์นะคะ ถ้าเป็น อี เอ็ม เอส Type นะคะ จะเป็นโลโก้สีแดง Woodpecker นกนะคะ รหัสก็จะเป็น G เฉยๆ แล้วก็ต่อด้วยเบอร์ ต่อไปนะคะ จะเป็นหัวทิปชนิด Subgingival Scaling ค่ะ Subgingival Scaling นะคะ มีทั้งหมด แปด เบอร์ค่ะ รหัสเริ่มต้นนะคะ จะเป็น P ค่ะ ตะกี้ อ่า Supra Gingival รหัสเริ่มต้นจะเป็น G นะคะ ถ้าเป็น Subgingival Scaling รหัสเริ่มต้นจะเป็น P นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแบรนด์ ดี ที อี นะคะ คือ compatible กับ Satelec และและ เอ็น เอส เค นะคะ ก็จะเป็น P แล้วก็ต่อด้วย D นะคะ แล้วก็ตามด้วยหมายเลข shape เดี๋ยวเรามาดู shape นะคะ อันนี้ shape ที่หนึ่งนะคะ shape ที่สามนะคะ มีสองเบอร์นะคะ คือ shape ที่สามมีแบบธรรมดา แล้วก็แบบ coat ตรงปลายด้วย diamond นะคะ แล้วก็ shape ที่สี่นะคะ แล้วก็อันนี้สุดท้าย shape ที่เจ็ดนะคะ ส่วนแถวล่างนะคะ จะรูปทรงเหมือน curette นะคะ อันนี้คือ สิบสอง นะคะ แล้วก็ สอง อาร์ สอง แอล อ่ะ อันนี้นะคะเป็น พี ดี หนึ่ง นะคะ พี หนึ่ง ต่อไปนะคะ อันนี้เป็น พี สาม นะคะ พี ดี สาม นะก็จะคือโค้งลาดเยอะแล้วก็ยาวนะคะ ดูตรงปลายนะคะ อันนี้ coat diamond นะคะ ก็เป็น พี ดี สาม ดี นะคะ ทางขวา shape เดียวกัน ดูรอบๆ อันนี้ก็ root plane ได้ดีนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือ เบอร์สี่นะคะ พี ดี สี่ นะคะ ก็จะมนมนโดยรอบเลยนะคะ ปลายเล็กๆ เหมือนเหมือน เบอร์เล็กสุด เทียบกับ พี ดี หนึ่ง นะคะ อันนี้ พี ดี หนึ่ง นะคะ อันขวา พี ดี สี่ นะคะ อ่า ยาวกว่ากันนิดนึง ใหญ่กว่ากันนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่เป็น flat body เป็น round body ต่อไปนะคะ อันนี้เป็น พี ดี เจ็ด นะคะ อันนี้จะเป็นสันคล้ายๆเบอร์หนึ่งแต่ยาวกว่านะคะ เดี๋ยวเบอร์หนึ่งมาเทียบ ซ้ายนะคะเป็น พี ดี หนึ่ง นะคะ ขวาเป็น พี ดี เจ็ด นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็น พี ดี สิบสอง นะคะ หรือ พี สิบสอง นะคะ ก็คือมันจะ ทรงแบบ curette เลยนะคะ ปลายเล็กโค้งนะคะ นี้ finishing ดีสวย ต่อไปนะคะก็คือ พี ดี สอง อาร์ สอง แอล นะคะ อันนี้ก็จะโค้ง curve นะคะ แล้วก็เรียวเล็ก สำหรับหัว สอง อาร์ สอง แอล นะคะ จะมีรุ่นที่เป็น Diamond Coat ด้วยนะคะ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ซูม Diamond Coat นะคะ coat โดยรอบนะคะ รหัสก็จะเป็น P นะคะ สอง อาร์ ดี พี สอง แอล ดี นะคะ ถ้าเป็น Satellite Type ก็เป็น พี ดี สอง อาร์ ดี พี ดี สอง แอล ดี ค่ะ ดูทวนอีกทีนะคะ พี ดี หนึ่ง นะคะ เล็กสุด แล้วก็ พี ดี สาม นะคะ มีสองเบอร์ coat diamond กับธรรมดานะคะ แล้วก็ พี ดี สี่ อันนี้จะเป็น round body นะคะ ยาวกว่า พี ดี หนึ่ง แล้วก็ พี ดี เจ็ด นะคะ สันมีสันเหมือนกับ พี ดี หนึ่ง นะคะ แต่ยาวกว่า ด้านล่างนะคะ รูปทรง culet พี ดี สิบสอง นะคะ แล้วก็ พี ดี สอง อาร์ สอง แอล ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นหัว Piezo Tip for Cavity Preparation ค่ะ จะมีสองแบบนะคะ แบบแรกนะคะ อันนี้เป็นรหัส G นะคะ แล้วก็มี shape สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะคะ เป็นของ ดี ที อี ก็คือ compatible กับ Satelec และ เอ เอส เค นะคะ ก็จะเป็นรหัส จี ดี สามสิบ จี ดี สามสิบเอ็ด จี ดี สามสิบสอง นะคะ และอีกรูปร่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นหัวกลมนะคะ รหัสจะเป็น เอส บี นะคะ แล้วก็เป็นเบอร์ หนึ่ง สอง สาม พอเป็น ดี ที อี ซึ่ง compatible กับ Satelec และ เอ เอส เค นะคะ ก็จะเป็น เอส บี ดี แล้วก็ตามด้วยรหัส shape หนึ่ง สอง สาม หัว cavity prep นะคะ จะเป็นเหมือนหัว diamond ค่ะ คือทิปจะเป็น diamond coat นะคะ เนี่ยอันนี้เป็นรหัส เอส บี นะคะ ซ้ายสุดคือใหญ่นะคะ ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ เรียงลงมาสอง แล้วก็สามเล็กสุดนะคะ ลักษณะการเข้า cavity นะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็น ซีรีส์ G นะคะ ซ้ายสุดก็คือ สามสิบ นะคะ สามสิบเอ็ด แล้วก็ สามสิบสอง นะคะ สามสิบ จะเป็นรูป flame shape นะคะ แล้วก็ สามสิบเอ็ด กับ สามสิบสอง เนี่ยจะเป็น โค้ดครึ่งเดียวนะคะ จะเป็นรูปทรง fissure round end นะคะ อันนี้ไม่โค้ดข้างใน อันนี้ไม่โค้ดข้างนอกนะคะ อันนี้ซูมดูใกล้ๆนะคะ ซ้ายคือ จี ดี สามสิบ นะคะ แล้วก็เบอร์กลาง จี ดี สามสิบเอ็ด นะคะ ขวาก็เป็น จี ดี สามสิบสอง นะคะ สามสิบเอ็ดกับ สามสิบเอ็ดกับ สามสิบสอง คือโค้ดครึ่งเดียวนะคะ สลับข้างกัน ส่วน สามสิบ คือโค้ดรอบเป็นรูปเฟรม ลักษณะการเข้า Class ทู Cavity นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะ เป็นหัวสำหรับทำ implant maintenance ค่ะ อันนี้รหัสนะคะ พี เก้าสิบ นะคะ จะเป็น Satellite Type แล้วก็เป็น พี ดี เก้าสิบ นะคะ บริเวณหัวทิปนะคะ จะเป็น stone เนื้อละเอียดนะคะ ซึ่งมีความผอมเรียวแล้วก็ยาวนะคะ สามารถเข้า maintenance ทางด้าน buccal แล้วก็ lingual ได้ ซูมหัวนะคะ อ่า จะเห็นว่าละเอียดมาก